สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเครื่องซักผ้า2ถัง ยี่ห้อ beko นะครับแบรนด์จากยุโรปนะครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดู เครื่องซักผ้า2ถังนะครับ13กิโลนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับทุกคน 7,490 บาท นะครับ เครื่องซักผ้ารุ่น WTT 130W นะครับ นี่นะครับท่านที่ชอบ กับการซักผ้า ก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับแนะนำแบรนด์ใหม่ นะครับรับประกันมอเตอร์อยู่ที่5ปีนะครับ ระบบไฟฟ้าอยู่ที่2ปีนะครับมี On-Site Service นะครับซ่อมฟรีถึงบ้าน2ปี เดี๋ยวเรามาชมปุ่มนะครับในส่วนของการใช้งานของเครื่องซักผ้ารุ่นนี้เลยกันแล้วกันเนาะ ก็มี นะครับระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับ ท่านที่ชอบซักเสื้อผ้าแบบง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยาก ก็ เลือกซื้อกันได้นะครับผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับยี่ห้อ beko 13 กิโลนะครับ อันนี้ก็มีแถมอะไรบ้างนะครับก็มีสายน้ำเข้านะครับท่อน้ำทิ้งนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านในก็จะมีนะครับ เป็นแบบ นะครับ ผ้ากรองนะครับอันนี้ผ้ากรองเศษผ้า ที่กรองเศษผ้านะครับทุกคน นี่นะครับเวลาเราดึงออกมาก็บีบออกมานะครับ บีบมาอย่างนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ ทำความสะอาดนะครับ ด้านในได้เลย นี่นะครับไม่ยุ่งยากนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปคืนนะครับก็ดันเข้าไป นี่นะครับก็อยู่แล้วนะครับทุกคน นะฮะ ก็เหมาะกับการซักผ้าห่มนะครับผ้าห่มแบบไม่หนามากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง ปั่นนะฮะ นี่ก็จะมีแถมให้ก็จะมีขานะครับทุกคน ขาเครื่องซักผ้านะครับ สี่ตัว แล้วก็ฟังก์ชันนะครับในส่วนของโปรแกรมการแช่ผ้า โปรแกรมการแช่ผ้าเราสามารถหมุนมาได้35นาทีเลยนะครับผมทุกนี่นะครับ35นาที ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบซักผ้าปกตินะครับ หมุนมานะครับแบบถนอมผ้านะครับ มันจะมี2ระดับให้กับลูกค้าได้เลือกกัน แบบปกติกับแบบถนอมผ้านะครับทุกคน แล้วก็ ตรงนี้ เลือกน้ำเข้านะครับทุกคนถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะ ให้น้ำเข้ามาฝั่งด้านซักนะครับก็ดันมาด้านซัก แต่ถ้าลูกค้าอยากจะ ให้น้ำเข้าตรงถังปั่นหมาดนะครับก็ดันเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของปุ่มระบายน้ำ นี่นะครับมี2ระดับเช่นกันนะครับ หมุนมาระบายน้ำกับซักล้าง น้ำนะครับ แล้วก็มานี่ก็จะเป็น นาทีนะครับ ตั้งได้5นาทีเลยนะครับทุกคนในส่วนของการปั่นหมาด นะครับก็รุ่นใหม่ ล่าสุด นะครับแบรนด์จากยุโรปนะครับทุกคน13 กิโลนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอดี สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะเลือกซื้อเครื่องซักผ้าราคาประหยัดนะครับ13 กิโลนะครับซักผ้าห่มได้ซักเสื้อผ้า นะครับถังก็จะเป็นถังแบบไฟเบอร์นะครับทุกคน ทนทานดีเยี่ยม รุ่นนี้จะรับประกันมอเตอร์อยู่ที่5 ปีนะครับอะไหล่ไฟฟ้า2 ปี บริการ On-site Service นะครับซ่อมฟรีถึงบ้าน2 ปีนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ